ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องกันครับ ครับกับพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับสำหรับเช้านี้ก็มีงัวโคมแม่ลูกอ่ามาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยงมีทั้งราคายกราคาแยกนะครับพี่น้องครับ อ่าเป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางครับโดยปกติก็จะส่งทั่วประเทศครับพี่น้องครับ อ่าถ้ามันไกลกันหลายก็ต้องมีค่าน้ำมันเพิ่มนะครับพี่น้องครับขอนำเรียนแบบอ่าตรงๆครับพี่น้องครับถ้ามันไกลกันบ่น่าเกลียดก็ยุ่นยวนกันไปครับพี่น้องครับบ่หลายใหญ่ห้างนะครับพี่น้องครับก็สิเว่ามองขายคือเก่าครับต้นคลิปก็สิเป็นราคาแยกนะครับท้ายคลิปสิเป็นราคายกครับพี่น้องครับอ่าเมืองโคมแรกนี่ก่อนครับเป็นแม่ลูกผูงว่าลูกแรกนะครับ แม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบสองครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพายางกันมึง นี่ครับตัวแม่เราครับ ไปลูกไปยางนู่นไป นี่ครับ หน้าเขาดีโค้งดีครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่โบดครบเครื่องนะครับลูกไส้อายุเดือนกว่าครับพี่น้องครับนี่ครับตัวลูกไส้เพิ่น เนี่ยเห็นชัดๆครับ เพิ่งออกแล้วครับพี่น้องครับเพิ่งออกได้เดือนกว่า ผูกร้านได้กินยาดีเชียงเชียงครับพี่น้องครับ อ่าสำหรับคมนี้เอาไปแชร์หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับมองขายครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ อ่า วันนี้เมืองชุดสามโตครับพี่น้องครับ ประกอบด้วยแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่สูงร้อยสามสิบบวกลบสองลูกสาวอายุห้าเดือนแม่ทับพานรอบได้สามเดือน ที่ว่าแม่อ่าตำนี้ขายับขางหนึ่งนะครับ ยับตอนออกตัวออกตัวแล้วก็แล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมไล่มั้งครับ ไป ลูกไปยัง ไปไป นี่ครับพี่น้องครับ แต่ยางเทียบมสิมองบ่ออกหรอกครับว่ามันยับครับพี่น้องครับแต่ว่ามันก็ยับอยู่ครับ นี่ครับซื้อสามท่านอาจสิได้ซีด้วยครับโค้มนี่ครับพี่น้องครับ อ่า เดี๋ยวพาเมืองตัวลูกสาวมันครับมันสีได้บ่สับสนครับลูกสาวตัวแดงบด อายุห้าเดือนบวก นี่ลูกสาวตัวใหญ่นี่ครับ เดี๋ยวผมไล่ออกไปครับ ไปลูกไปไป ไปออกไป สดสดบดบ่มีครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกสาวตัวแดงใหญ่เลยครับพี่น้องครับ ไปไป เห็นชัดๆครับพี่น้อง เดี๋ยวตอนเราไปใส่หมูกัน ประกอบด้วยงัวสาวอยู่ขวบกัว อันนี้กระโบดเรือนครับ ที่ว่าไอ้ ตัวนี้หูเพิ่นนี่ของน้ำมักจากเต้นหน่อยๆครับ นี่ครับเห็นชัดๆครับ อ่าสำหรับสามตัวนี้ราคาขายนะครับเอาไปแชร์สองหมื่นสามพันบาทครับพี่น้องครับ นี่ครับสามตัวที่เห็นอยู่นี่ครับ ท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้ข้างต้นนะครับพี่น้องครับ ซื้อสามท่านอาจสิได้ซีนะครับชุดนี้ครับพี่น้องครับ ไอตัวเมียทั้งหมดครับ มึงจะชัด วันนี้เมืองโคมใหญ่ขึ้นมาครับเป็นแม่ลูกเมียงูลูกแรกครับแม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกด้วยครับแม่โบดครบเครื่อง อ่าลูกสาวอยู่สองเดือน ตัวแม่ได้เง่าได้หนาครับ ไปลูกไปยังไปนู่นไป นี่ครับ ได้เง่าเลี่ยมตัวเง่าดีครับพี่น้อง อ่านี่ครับลูกสาว ลูกผสมบามันอายุสองเดือน ถือว่าน้ำนมแม่ดีเลยครับ นี่ครับ ลูกตัวยางอยู่นี่ น้ำลึงเราก็ดีเราก็หนาดีอยู่ครับพี่น้องครับอ่าสำหรับคนนี้เอาไปสองหมื่นสองพันบาทพ่อครับพี่น้องครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้ข้างต้นนะครับ วันนี้ราคายกสุดคุ้มนะครับพี่น้องครับ อ่า ราคายกงัวอยู่นี่นี่เจ็ดโตครับ ตัวเมียทั้งหมดหกตัวตัวผู้หนึ่งตัวครับพี่น้องครับ เอาไปในราคาแค่ห้าหมื่นแปดพันบาทเด้อครับพี่น้องครับถ้ายกหมดเจ็ดตัวครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้าแยกกับราคาที่น้ำเลี้ยนไปเด้อครับพี่น้องครับ กฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิมจะโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันเด้อครับพี่น้องครับมั่นใจว่าจะของซื้อได้ แต่ต้องโทรมาครับพี่น้องครับเพราะว่าถ้าเฮา บ่ได้เรียกเก็บมาจำก้อนใดๆทั้งสิ้นครับง้อไปหอดบ้านหอดซองก็ยังเก็บเงินเด้อครับพี่น้องครับ แม่นสิเดินทางไกลไปไหนเฮาก็บ่เคยไปถามเอามัดจำเด้อครับพี่น้องครับ อ่านอกเหนือจากพ่อแม่พี่น้องสิจองไว้โดนครับทั้งเฮาจังสิขอมัดจำครับพี่น้องครับเพราะว่า เพื่อเป็นการบ่เสียโอกาส ถ้าจองแล้วบ่เอาไหมครับพี่น้องครับ อ่าผู้อื่นโทรมาก็ขายบ่ได้ถ้าจองแล้วบัดนี้ครับถ้าบ่มัดจำฮอดมือก็ว่าบ่เอานี่ก็เสียโอกาสทั้งผู้อยากได้ไปเลี้ยงทั้งผู้ขายครับพี่น้องครับขอนำเรียนกันแบบตรงๆสิครับการค้าค้าขายซุมื้อต้องเอาใจต่อใจแลกกันครับพี่น้องครับ ไม่มีหมงเม็ดแน่นอนคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนเลยครับพี่น้องครับ ฝากเป็นแนวทางครับย้ำเบอร์โทรที่หนึ่งครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตา จากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้เข้ามารับชมคลิปเข้ามาติดตามเข้ามาอุดหนุนลูกในบ้านหวานในสวนนะครับพี่น้องครับ อ่าเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ช่องน้อยๆที่บ่ได้ถ่ายทำแบบคอนเทนต์มองดีก็ลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เมือง มองบ่ดีก็ลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เมือง เพื่อสิได้ตัดสินใจง่ายขึ้นไหมครับพี่น้องครับเพราะว่าคลิปเฮาบ่มีการนำไปตัดต่อครับ อ่าถ่ายแบบใดก็ลงไปจังสั่นถ่ายจากกล้องโทรศัพท์จีนแดงครับพี่น้องครับ อ่า บ่ได้ซุ่มบ่ได้เติมแต่งบ่ได้เพิ่มสีสันนี่หยังครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากเป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ